สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะ FC ใหม่ FC เก่าพี่น้องต่างประเทศนะคะ รวมถึง เพื่อนๆพี่น้องนะคะเพื่อนๆชาว YouTube ของเรานะคะเพื่อนๆจ๋า ก็วันนี้พี่ใจก็จะมาลงใน4นอยให้นะคะเพื่อนๆ4นอยก็จะมีชุดรวม อันนี้ชุดเด่นรวมจับคู่ให้นะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็มี2ตัวเด่นบนล่างเนาะแล้วก็ตาราง ให้จับคู่นะคะ ส่วนวันนี้นะคะของวันที่25นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่4 5 9 9 กับ 6นะคะเพื่อนๆพี่ใจจะไม่ทิ้งกันเลยนะ8กับ3ก็9กับ6พี่ใจจะไม่ทิ้งกันเลยนะคะสำหรับวันนี้จับชุดทั้งวินทั้งวันนะ3 7 9นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวเจาะนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสายเจาะถ้าใครเจาะเก่งก็หยิบจับเอาได้นะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้นะคะเพื่อนเพื่อนไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถที่จะเลือกจะหยิบจะจับเอาไปได้เนาะ สำหรับเด่นเฉพาะกิจนะคะเด่นเฉพาะกิจก็คือ7กับ8เนาะ8กับ3โอเคพี่ใจลืมลงให้เพราะว่าบางทีเข้ามาด้วยกันมา3ตัวด้วยกันก็มีนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็รอบพิเศษนะคะให้เด่นที่2กับ3นะคะ3กับ8ก็เหมือนกัน รอบปกติ6กับ9นะคะรอบ VIP 3กับ4นะคะ3กับ8นะคะพี่ใจก็จะลงไปแบบนี้เนาะ ก็ สำหรับในตารางนะคะเพื่อนในตารางก็ สามารถจับคู่ได้นะกับตัวเด่น ตัววินทั้งวันนะคะสามารถเอาไปจับแต่ว่าพี่ใจก็จะจับคู่ให้โดยที่มีตัวเด่นแล้วก็ในตาราง มาจับเป็นคู่ให้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเนาะไม่ชอบที่พี่ใจจับไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆก็สามารถที่จะชื่นชอบ ตัวไหนก็หยิบจับไปนะคะเพื่อนๆค่ะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ มารับชมคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจทำคลิปดีๆออกไปนะคะเพื่อนๆจ๋าก็เป็นกำลังใจ อีกอันหนึ่งนะคะเพื่อนๆวันไหนมียอดดูเยอะก็ดีใจว่ายังมีพี่น้อง FC ที่น่ารักเข้ามารับชมมาดูมาเอาตัวเลขสวยๆไปเสี่ยงโชคนะคะ เพื่อจะได้หาค่ากับข้าวเนาะพี่ใจบอกเลยว่า เล่นให้มีสตินะคะเสี่ยงโชคให้มีสตินะคะถ้าเราได้รอบหนึ่งแล้ว2รอบแล้วก็ควรจะหยุดนะคะ เราก็ไม่ต้องลงเยอะลงทีละ2บาท3บาท ก็พอได้ค่าข้าวก็พอแล้วนะคะเพราะว่าพวกนี้เราก็ไม่รู้ตาเราก็มองไม่เห็นว่าเขาจะออกอะไรเราไม่รู้ว่า คนที่เขาออกตัวเลขจะออกตัวไหนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าการเสี่ยงโชค ก็คือการเสี่ยงอย่างหนึ่งเนาะเรามองไม่เห็นเนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าเราไม่สามารถที่จะไปจิ้ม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 เอาให้เขาออกตัวนั้นตัวนี้คิดเอาเองว่าเอ้ยมันน่าจะออกตัวนี้มันน่าจะมาตัวนั้นไม่ใช่ค่ะเราต้องใช้สติ นะคะเพื่อนขนาดว่าพี่ใจทำตัวเลขกับตัวเลขอยู่เขายังผันแปรทุกวันนะเพื่อน นะคะเพื่อนๆไม่งั้นทุกคนก็ต้องรวยกันหมดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครเขาจับเก่งๆก็อันนี้คือก็ให้เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อความสนุกสนานนะคะ เพื่อนๆให้เพื่อ ความบันเทิงว่ามาลุ้นกันดูซิว่าตัวเลขที่เราคำนวณไปพี่ใจคำนวณเนี่ย คิดตามว่าคิดสูตรไหนยังไงมันถึงจะออกมาแบบนี้นะคะลองคิดดูว่า พี่เขาคิดสูตรไหนมันถึงจะได้เป็นตัวเลขแบบนี้ออกมานะคะเพื่อน สูตรทุกสูตรมีการแปร เปลี่ยนทุกวันนะคะไม่มีอยู่กับที่นะคะไม่มีการอยู่กับที่นะสูตรเปลี่ยนไปทุกวันนะคะเพื่อนเราต้องปรับไปตามเขานะคะเพื่อนๆต้องทันเขา แล้วก็ ต้องมีสถิติไว้ด้วยนะคะว่าตัวเลขมันมาวันนี้ตัวอะไรวันต่อไปเป็นอะไรนะคะเพื่อนก็ฝากข้อคิดไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆเข้ามาฟังเอาแต่ มาหยิบเอาจับแต่ตัวเลขก็จะไม่รู้และก็จะไม่มีสติในการ เสี่ยงโชคนะคะถ้าฟังจนจบนะคะฟังนิดนึงฟังจนจบก็จะได้ข้อคิดนะคะไม่ใช่ว่า ใครเขาให้อันนี้มาโอ้ยเชื่อไปหมดโอ้ยวันนี้เขาให้แม่นพรุ่งนี้ฉันจะลุยเต็มที่ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆจ๋า ต้องใช้สติขนาดพี่ใจทำได้ทุกวันพี่ใจยังต้องเลือกที่จะเสี่ยงโชคนะคะทั้งๆที่เราทำกับตัวเลขอยู่ตลอดเวลา และพี่ใจก็จะไม่เสี่ยงเยอะนะคะพี่ใจก็เสี่ยงแค่ตัวละ 2-3 บาท ได้รอบหนึ่งค่ากับข้าวจานหนึ่งแค่นั้นเองนะคะเพื่อนจ๋าเราจะไม่ทุ่มนะคะเราจะไม่ทุ่มจนหมดตัวนะ เวลาเราได้แล้วเราต้องหยุดนะคะเพื่อนนี่คือคำเตือนจาก พี่ใจพารวยนะคะสวัสดีค่ะ